สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังชวนยิ้มครับผม ก่อนอื่นนั้นต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ทั่วโลกทั่วประเทศไทยนะครับที่ ให้การสนับสนุนด้วยการรับชมคลิปนะครับ และก็ที่สำคัญเลยเนาะคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ เรื่องราวต่างๆนะเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อนักร้อง มหัศจรรย์ นะครับ เขาเรียกว่ามหัศจรรย์เนาะน้องต้นข้าวสุปรียานะครับ เอ่อเป็นเด็กมหัศจรรย์นั่นแหละนะครับผมตามที่ เอฟ ซี ได้ ได้เห็นได้ติดตามนะฮะ แหมวันนี้เสื้อมันเข้ากันนะอันนี้มันเป็นเสื้อที่เขาให้มานะทหารอากาศ เสื้อกันหนาวนะใส่อย่างกับหน้าหนาวเนี่ย ข้างในก็เป็นสีทหารเด็กโอ้อะแต่จะไม่ได้คุยเรื่องเกี่ยวกับทหารนะฮะก็จะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเดี๋ยวขออนุญาตนะทุกคนปึ๊บโอ้สูงนิดนึง ไม่ได้ตั้งกล้องขยับกล้องให้ให้ให้ดูดูให้มันตรงก่อน <coughs> อ่ะ วันนี้นะครับเราก็ มาคุยกันในเรื่องของ น้องต้นข้าวสุปรียาเนาะ อืม ธิดาลูกทุ่งหรือฉายาอะไรต่างๆที่ เอฟ ซี ตั้งให้นะครับก็ มีหลากหลายนะครับผม วันนี้จะมาคุยเรื่องน้องเป็นนักร้องที่หลายๆคนนะครับ มอง มองไป อ่าทางทางใน ทางในด้านการร้องแบบ พี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ อ่ามุมมองของแต่ละท่านนะครับมองเข้าไปประมาณว่าอืม ร้องคล้ายพี่พึ่งร้องเหมือนพี่พึ่ง ละไม้คล้ายคลึง นะครับ คือสิ่งต่างๆสิ่งเหล่านี้เนาะอย่างที่น้องต้นข้าวเองก็พูดบนเวที ที่เคย พูดบนเวทีเนาะ บอกว่า ตัวเองนั้นชอบแม่พึ่งนะครับซึ่งน้องต้นข้าวก็จะต้องเรียกแม่นะครับ <laughs> เพราะว่าก็เรียกแม่ก็ดีแล้วแหละนะครับผมอืม น้องต้นข้าวบอกว่าดูแม่พึ่ง ผ่านทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ได้เห็นนู่นนี่นั่นอะไรการแสดงต่างๆการแต่งตัวการร้องการแสดงออกหน้าเวที นะครับอืม ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมกำลังจะพูดถึงเรื่องของ เอ่อ มุมมองของบางคนนะครับอาจจะมองว่า <coughs> น้อง เป็นก๊อปปี้ ก๊อปปี้โชว์ ซึ่งผมกำลังจะบอกว่า ก๊อปปี้โชว์ ในสิ่งที่ก๊อปปี้โชว์หลายๆท่าน โชว์อยู่นะครับกับน้องต้นข้าวซึ่งร้องเพลง เอ่อคล้ายพี่พึ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์กำลังจะบอกว่าน้องต้นข้าวไม่ใช่ก๊อปปี้โชว์ครับผมหลายๆท่านก็คงเข้าใจเนาะ น้องต้นข้าวไม่ใช่ก๊อปปี้โชว์ ไม่ใช่ก๊อปปี้ แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนะก็คือถ้าคือผมเนี่ยมีมีกลุ่มเพื่อนๆนะครับ น้องๆพี่ๆนะครับที่เป็นกลุ่มศิลปินก๊อปปี้โชว์นะครับเราจะแยกออกเลยว่า ก๊อปปี้โชว์กับ ร้องเหมือนร้อง ร้องเหมือนร้องจริงร้องคล้ายใกล้เคียง นะ <coughs> ครับ ซึ่งน้องต้นข้าวเนี่ยจะร้องเหมือนพี่พึ่งลักษณะคล้ายใกล้เคียงนะครับแต่มองให้ดีดูให้ดีว่าน้องไม่ใช่ก๊อปปี้โชว์นะครับไม่ใช่ก๊อปปี้พี่พึ่งเอ่อคือแค่เอาแค่ง่ายๆเลยนะครับอืมการแต่งตัวนะครับก็บ่งบอกได้ว่าก๊อปปี้โชว์เนี่ยเขาจะมี ระบบ ของเขาคือ เอ่อ การแต่งตัว นะครับก๊อปปี้โชว์นี่คือการแต่งตัวต้องเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ที่ผมได้เห็นได้สัมผัสได้เจอนะครับกับหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นก๊อปปี้ ไหมไทย ก๊อปปี้ไม้ พี่ไม้พี่ลมพร ก๊อปปี้พี่เป้าสายันก๊อปปี้ <coughs> นักร้อง สตริงนะฮะก๊อปปี้ พี่เสกโลโซ อืม พี่เบิร์ดธงชัยท่านไปดูได้เลยนะครับก๊อปปี้เหล่านี้เขาจะ คือเราจะแยกออกไปว่าเขามีความสามารถ ระบบ การจัดการของตัวเองนะครับมีความสามารถแตกต่างกันนะครับก๊อปปี้โชว์เขาก็จะมีความสามารถของเขาในด้านการ ร้อง นะครับการแสดงการแต่งตัวนะครับแต่ก๊อปปี้โชว์เนี่ยจะสังเกตว่าเขาจะร้องได้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร เอ่ออย่างอย่างขอยกตัวอย่างเนาะขออนุญาตเอ่ยชื่อพี่ไมเคิลตังเนาะเจนิตเขียวเงี้ยเนาะพวกเนี้ยถือว่ามีความสามารถมีถือว่าถือว่ามีความเก่งแล้วก็ก๊อปปี้โชว์ทุกๆคนนะถือว่ามีความสามารถนะครับเขาจะคือเขาเรียกว่าเวลาร้องเพลงเป็นของคนใดคนหนึ่งเงี้ย นะครับเขาก็จะใช้เสียงที่เอ่อพยายามที่จะดัดออกมานะครับอืม เนาะ นะครับคืออย่างยกตัวอย่างอย่าง สมมติร้อง พี่ แอดคาราบาวอย่างเงี้ยอ่ะ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีขอเอ่อมีความสุขนะครับพี่น้องอะไรเงี้ยนะคือคือ <coughs> คืออย่างผมเนี่ยทำเงี้ยมันก็ลักษณะคล้ายไงอืมมันแค่ขายแต่ว่าถามว่าเหมือนเป๊ะไหมก็ไม่ได้เหมือนเป๊ะ นะครับ <coughs> นะก๊อปปี้โชว์เนี่ยก็จะมีอยู่สอง สอง สอง สองรูปแบบคือก๊อปปี้โชว์การแต่งตัวนะครับอ่าอีกแบบหนึ่งก็คือ แต่งตัวพร้อม อ่าเสียงพร้อมนะครับ อ่า แล้วบางทีก็ ไม่ได้แต่งตัวแต่ทำเสียงเหมือนนะครับอย่างบางคนก๊อปปี้ อาจารย์ดาวบันดอนอย่างเงี้ยซึ่งสมัยก่อนใครก็รู้นะครับว่าพี่ออสโฟร์เอสอะนะครับนักร้อง นักร้องลูกทุ่งนักร้องเจ้าพ่อลำวงในปัจจุบันนะครับซึ่งเมื่ออดีตพี่ออสนี่แกก็เคยเล่นตลกแสดงตลกเนาะแกใช้เสียงอาจารย์ดาวบันดอนนะครับ เขาก็จะก๊อปปี้เป็นเสียงแบบเออคือเล่นในมุกไง นะครับกลุ่มใจจริงๆรักผู้หญิงยิงก็มีเส้น มันก็คืออารมณ์แบบเขาเรียกว่าทำให้แบบเอ่อมีความสนุกนะครับมีความเฮฮาสนุก ตลกอะไรประมาณเนี้ยเนาะนะครับแต่ก๊อปปี้จริงๆที่ หลายๆคนที่นำมาแสดงนั่นก็คือ การแต่งตัวนะครับยกตัวอย่างเลยที่โดดเด่นนะอย่าง ก๊อปปี้ไหมไทยอย่างเงี้ยก็จะมี เข็มขัดหมุนมี ดาบมีนู่นนี่นั่นอะไรการแต่งตัวมันก็คือแบบ ให้ให้ให้ก๊อปปี้ได้เหมือนมากที่สุดอะไรเงี้ยนะครับแต่ ต่างกันกับน้องต้นข้าวนะฮะมีคนเคยก๊อปปี้แบบพี่พึ่งเงี้ยมีในแก๊งที่เขาก๊อปปี้นะอ่าพี่พึ่งเอกลักษณ์เลยนะครับพี่พึ่งจะใส่ชุดลายเสือ เออหลายคนรู้นะครับพี่พึ่งใส่ชุดลายเสือพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ใส่ชุดลายเสือแล้วก็ทำให้แฟนเพลงนึกถึงชุดลายเสือนี่ก็คือ เพลงที่พี่พึ่งร้องก็สมมติว่าจะเป็นเพลงสนุกสนุกอ่ะนะครับไปดูใน YouTube ได้เนาะ ใส่ใส่ชุดลายเสือแล้วคือแล้ววันนี้มันโดดเด่นไง ซึ่งการแต่งตัวทั่วๆไปนั้นก็คือก็ โดดเด่นอยู่แล้วธรรมดาอยู่แล้วคนรู้จักอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอมาใส่ชุดลายเสือเงี้ย <coughs> พี่พึ่งใส่ชุดลายเสือ ก็เลยกลายเป็นแบบถ้ามีมีก๊อปปี้โชว์อยู่ช่วงหนึ่งเนาะ ผมจำได้ผมเคยลงคลิปไปแวบๆอ่าไม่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  อ่าไม่เยอะเนาะที่อ่าก๊อปปี้โชว์ชุดเนี้ยได้เชิญพี่อ่าพี่ศักดิ์นี่แหละนะครับพี่ศักดิ์เราเนี่ยอืม พี่ศักดิ์อดีตพิธีกรพี่พึ่งพุ่มพวงเนี่ยไปออกในรายการเอ่อเกมพันหน้าทางช่องเจ็ดสีเนาะตอนนั้นนะครับ แล้วก็ให้พี่ศักดิ์ไปพูดเชิญ ก๊อปปี้พี่พึ่งเนาะ ทีมงานของก๊อปปี้เขาก็จะ <coughs> เป็นผู้หญิงนี่แหละเขาก็ใส่ชุด ชุดเสือนะครับลายเสือซึ่งแต่งตัว เหมือนพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับก็ออกไปร้องเพลงอะไรเงี้ยนะครับนั่นนะเขาเรียกว่าก๊อปปี้โชว์นะครับหรือแม้กระทั่งงานครบรอบสามสิบสามปีพี่พึ่งเนาะ <coughs> ตอนหลังๆเนี่ยรู้สึกจะน้อยลง ยิ่งเมื่ออดีตนะเมื่อสักโอ้โหย้อนไปสักยี่สิบกว่าปีเลยก่อนเนาะเริ่มแบบตอนนั้นนะแบบเริ่มใส่ชุดลูกเออใส่ใส่ชุดเสือกันเยอะมากนะครับแต่ละคนนะตอนหลังก็พอมีบ้างนะครับแต่ไม่ถึงขั้นเยอะเหมือนมันตะเก่าเนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าน้องต้นข้าวเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้เป็น ก๊อปปี้นะครับไม่ไม่ใช่ก๊อปปี้โชว์นะครับคือความสามารถของน้องต้นข้าวเนี่ยนะครับมันก็คือเราไม่ได้ว่าใครเก่งไม่เก่งเนาะอืมอย่างที่มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งก็คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าจริงๆคนที่ร้องเพลงเก่งกว่าต้นข้าวก็มีอ่ะอันนี้เราพูดกันความจริงนะทุกคนนะครับเอ่อต้องต้องยอมรับมีนะครับมีถ้าไม่มีเขาก็คงไม่มีชื่อเสียงกันเยอะแยะนะครับหรือบางคนที่ไม่มีชื่อเสียงนะครับร้องดีร้องดีแบบน้องต้นข้าวหรือร้องดีกว่าก็มีนะอืมแต่เพราะนั้นมันก็เป็นเรื่องของโชคชะตาวาสนาของคนไงทุกคนมันไม่เหมือนกันอย่างที่ผมผมพูดไปในหลายๆคลิปนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เขาเรียกว่าแข่งเรือแข่งพายนะแข่งรถแข่งลาแข่งได้นะแข่งบุญพาวาสนาส่งมันแข่งไม่ได้นะทุกคนนะครับก็เพราะฉะนั้นก็คือทางใครทางมันเนาะรูปแบบใครรูปแบบมันมันก็ไม่เหมือนกันนะครับผมใคร มีอย่างน้องต้นข้าวเนี่ยเขามีความสามารถพิเศษของเขาอยู่ในตัวทั้งเรื่องการ entertain เรื่องการพูดคุยกับ เอฟ ซี หน้าเวทีพ่อแม่พี่น้องเอ่อ เอฟ ซี ที่มาชมหน้าเวทีนะครับสดๆนะครับเป็นการ แสดงโชว์หน้าเวทีนะฮะ <coughs> แล้วทั้งการ มี กิริยามารยาทที่น่ารักนะครับที่ จับต้องได้อะไรเงี้ยเนาะโดยที่หลายๆท่านก็ได้เห็นเนาะนะ เขาเลยเรียกว่านะสิ่งที่แฟนเพลง ตอบรับเป็นอย่างดีก็คือการ ร้องของน้องต้นข้าวนะนะครับผมก็เลยจะมองว่าเอ่อ เรื่องการก๊อปปี้อย่างเงี้ยก๊อปปี้แบบ คือถามว่าก๊อปปี้เนี่ยภาษาอังกฤษก๊อปปี้นะครับก็แปลตรงตัวก็คือเลียนแบบนั่นแหละนะครับ แต่ถามว่าน้องต้นข้าวเรียน เรียนแบบ ในสิ่งที่เป็นตัวของตัวเองด้วย ไม่ใช่ ไม่ใช่เลียนแบบ เฉพาะถามว่าน้องต้นข้าวใส่ชุดลายเสือไหมก็ไม่ได้ใส่ ก็แต่งตัวธรรมดานะครับแต่งตัวแบบน้องเป็นเด็กด้วยอะไรด้วยก็แต่งตัวแบบอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ <coughs> ร้องเพลงหน้าเวทีนะครับ ถ้าใช้เพลงพี่พึ่งเงี้ยใช้เพลงพี่พึ่งพุ่มพวงร้องก็ ก็จะในลักษณะคล้ายๆนะอย่างที่ท่านหลายท่านเห็น อืม ก็คือลักษณะที่น้องได้ดูได้ได้ ได้เห็น นะครับได้ดู พุ่มพวงดวงจันทร์มาผ่านทางช่อง YouTube แล้วก็ศึกษาในการวิธีการร้องนะครับวิธีการร้องวิธีการ entertain อะไรเงี้ย ซึ่งน้องต้นข้าวหลายๆท่านอาจจะมองว่าเออถ้าดูสดๆเนาะ หรืออาจจะดูผ่านการไลฟ์สดอะไรก็แล้วแต่เนาะมันก็เหมือนดูสดนั่นแหละอืมนะครับเวลาดูก็จะมอง น้องก็จะแบบ ใช้ท่าท่าทางนะฮะในลักษณะของเอ่อ ของตัวเองเป็นธรรมชาติออกมานะครับเป็นธรรมชาติออกมาแล้วมันบังเอิญไงมันใกล้เคียงอย่างที่คนเราอะเวลา เอ่อ จดจำสิ่งไหนนะครับไว้ในหัว นะครับไว้ในสมองไว้ในหัวนะครับย้ำคิดย้ำทำย้ำคิดย้ำทำเงี้ยมันก็จะเกิดความเคยชินนะครับเกิดความเคยชินเคยชินจนเป็นธรรมชาตินะครับอืม ซึ่งจะต่างจาก เราศิลปินที่เขาก๊อปปี้อย่างเงี้ย อืมเขาก็จะ ถามว่าเขาเกิดความเคยชินไหมก็มันก็เกิดได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคราวนี้เขาจะ มุ่งมั่นกับ กับการแสดงในชุดนั้นเพื่อให้ออกมาให้ได้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้อะไรประมาณนี้อืมนะครับบางคนคนเดียวเงี้ยก๊อปปี้เป็นหลายตัวนี่ถือว่าเก่ง มีความสามารถนะครับอย่างพี่ไมเคิลตังเนี่ยนะครับเจเน็ตเขียวเนี่ยพี่เจเน็ตเขียวเนี่ยนะครับเขาก็จะ คนเดียวแต่เขา แบบแต่งหลายชุดอ่ะอืม ไปไปไปดูใน YouTube ได้นะครับพี่ไมเคิลตังพี่เจเน็ตเขียวเนี่ยก๊อปปี้โชว์คนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยเอ่อก๊อปปี้ เอ่อคนเดียวแต่สามารถแสดงได้หลายตัวเงี้ย แต่บางเอ่อแต่บางกลุ่มที่เขาก๊อปปี้เฉพาะตัว นะก็มีนะครับก๊อปปี้อ่าพิติกชิโร่เงี้ยอืมเขาก็จะทำ เอ่อทำให้เหมือนเลยอาศัยหมวกหมึกแต่งตัวชุดสีขาวนะครับให้มันดูท่าทางแบบแล้วก็ทำเสียงให้ใกล้เคียงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก๊อปปี้พีอีทวงไฟเงี้ยนะครับ ทำท่าทางแล้วก็เสียงเงี้ยนะครับมันก็แล้วก็จะมีอีกอีกแบบหนึ่งนะศิลปินตลกนะครับกลุ่มศิลปินตลกพวกผมนี่แหละนะครับก็จะมีความสามารถในด้านด้านก๊อปปี้นะครับในด้านการก๊อปปี้แบบ ไม่ต้องแต่งตัวนะบางทีเล่นๆกันใส่สูทนู่นนี่นั่นหรือใส่แต่งตัวธรรมดานะครับอย่างที่พวกผมเล่นกันนั่นแหละนะแสดงกันเนี่ยก็เล่นๆไปเอาทำเสียงนั้นหน่อยอย่างอย่างทีมงานแก๊งข้าวปุ้นเงี้ยเห็นไหมก็จะมีทำเสียง ปอยฝ้ายอย่างเงี้ยอย่างพี่เปียกล็อกข้าวปุ้นเงี้ยเขาก็ทำพูดเหมือนปอยฝ้ายอย่างเงี้ยได้แต่ไม่ต้องแต่งตัวนะครับ <coughs> แล้วก็ใครอ่ะอย่างติ๊กเงี้ยติ๊กล็อกข้าวปุ้นเงี้ยก็จะทำเสียงติ๊กหน่อยทำเสียงเบิร์ดหน่อยทำเสียงพี่เสกหน่อยอะไรเงี้ย ทำเสียงอูธนาธรหน่อยนะก็คือ โอ้โหนะครับถ้าจะบรรยาย ไปเยอะๆกว่านี้มันก็มีนะฮะมีหลายคนหลายท่านนะแล้วที่สำคัญเลยผมก็รู้จักกับกลุ่มศิลปินก๊อปปี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับผม เราก็เลยวันนี้เราก็เลยมามองว่า เราไม่ได้ ต้องออกตัวก่อนเนาะทุกคนไม่ได้เปรียบเทียบว่า ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง ไม่ไม่ใช่แบบนั้นเนาะทุกคนทำถูกต้องหมดนะอยู่ที่ความสามารถของใครของมันนะครับนะแต่ว่า ทุกคน อยากให้ทุกคนมองว่า น้องก๊อปปี้พี่พึ่งพุ่มพวงก็ว่าได้อ่ะก็พูดถูกได้นะครับพูดถูกต้องได้เหมือนกันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับอ่าแต่เป็นก๊อปปี้ในลักษณะ <coughs> ก๊อปปี้เสียงแต่ผมก็ว่าเสียงน้องต้นข้าวก็ยังออกไปทางแนวทางของตัวเอง มีส่วนออกไปไปในเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ ส่วนใหญ่นะฮะจะสังเกตให้ดีเลยนะฮะ คือถ้าใครฟังเพลงเป็นเนาะใครใครฟังเพลงลึกซึ้งอ่ะนะครับผมเนี่ยฟังเพลงน้องต้นข้าววิธีการของน้องร้องกับพี่พึ่งร้องอ่ะ คือมันคล้ายกันนั่นแหละคล้ายแต่ลูกละเอียด มันมีนะทุกคน มันมีที่แบบ มันมีที่แบบไม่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 เหมือนกันอะมีมีเล็กๆแต่ไม่ได้ว่ามีเยอะ แต่โดยรวม จะคล้าย คล้ายในที่นี้หมายถึงอะไร ลักษณะท่าทาง วิธีการ เต้นวิธีการกระเซ้าเย้าแย่อ่าพ่อแม่พี่น้อง แฟนคลับอ่า เอฟ ซี ด้านหน้าเวที วิธีการพูดลูกเล่นวิธีการ ทักทายพูดคุยกับ พ่อแม่พี่น้องนั่นคือน้อง กำลังพัฒนา เพราะน้องยังเป็นเด็กอยู่น้องกำลังพัฒนาที่จะก้าวขึ้นไปให้ได้เป็น มากกว่าที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนะเพื่อจะให้ไปสู่ใน หมวดหมวดหมู่ของในระดับที่อีกเลเวลหนึ่งนะครับอืม ขึ้นไปให้ สูงขึ้นไปอีกตามระดับตามเลเวลไปนะครับเพราะฉะนั้นก็คือ ท่านที่ได้เห็นได้ชมน้องต้นข้าวในแบบฉบับของพี่พึ่งก็ นะครับบางคนอาจจะมองว่าเหมือนก๊อปปี้โชว์แต่ไม่ใช่นะครับ ก๊อปปี้จริง นะครับ ผมเรียกว่าก๊อปปี้จริงไม่ใช่ก๊อปปี้โชว์ นะอย่างที่ผมกล่าวไปในในทั้งคลิป ทั้งหมดเนี่ยนะฮะทั้งคลิปเลยนะครับ น้องต้นข้าวเรียกว่าก๊อปปี้จริงไม่ใช่ก๊อปปี้โชว์นะครับเพราะฉะนั้นคือกลุ่มศิลปินทุกแขนงนะครับก็มีความสามารถทุกๆท่านนะครับ ผมก็ยังยอมรับเลยนะว่าก๊อปปี้โชว์ ถึงจะไม่ไม่ไม่เป็นตัวของตัวเองก็จริงแต่เขาสามารถ เลียนแบบหรือว่า เอ่อทำให้เหมือนตัวเอ่อตัวจริงนะศิลปินตัวจริงใกล้เคียงได้อะไรเงี้ยโอ้โหแสดงว่าเขาก็ต้องฝึกฝนมาพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะอืมก็อย่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ศิลปินอย่าดูหมิ่นศิลปะเนาะกองขยะดูดีๆก็มีศิลป์ หากพวกท่านมองเราเหมือนเศษดิน ต่อไปจะไม่มีศิลปินให้ท่านดู คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับผมโชคดีมีเงินใช้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีทุกท่านครับ